วัสดีค่ะพี่น้องผมช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะ มาจะพามาเบิ่งวิถีชีวิต คอนวอยหมอลำ ปาดข่อยเหลียวเห็นพอดีแหม
ซ่อมอะไรครับ
มื้อนี้ โอ้ซ้อมอะไรติ บ่ได้ไปอั่น บ้านเลยติอ้าย
มื้อนี้ไม่ได้ไปครับผมมีหม่องครับ
โอ้มื้อนี้บ่มีหม้องเล่นอยู่ในเมียงเนาะ
เพิ่นไปเซฟเป็นหนูครับมื้อนี้
<laughs> ติ
ครับเมื่อวานนี้มันพานได้หนูบักหลายวันครับ
ติ
ได้10 ตัว
แม่ มเฮ็ดหยังกินล่ะบัดทีนี้อ้าย
ที่พานขวมาเลี้ยงเลย
โอ้ได้มื้อวานขัวมื้อนี้
ครับ มันบ่มีเวลาเฮ็ดมื้อเช้านะ
อืม แม่มเบิ่งพี่น้อง เลาบ่อึด อยู่อึดกินเด้อ อุปกรณ์เลาพร้อมมากเลย เดี๋ยวมื้อนี้สิมาเบิ่ง ไปใส่หนูบ่ติอ้าย
ครับ
มันมีหม้องใส่อยู่ติ
ลูกพี่พานไปแล้ว เพิ่นย่างไปยังแบบมีหม่องใส่อยู่มันเป็นตรงนาอยู่
กำลังไปเดี๋ยวนี้ติ
เพิ่นไปแล้ว นะผมไม่ได้ไปนำเพิ่น
ค่าซ่อมอะไรอยู่บ่ติ
ครับเฮ็ดอันนี้ไว้ให้ลูกพี่
ป๊าด แบ่งหน้าที่กันดีคักว่ะ เออเลิศอีหลี หาลางเที่ยก็ได้มาแอมแปะนำเพิ่นนี่ล่ะพี่น้องว้า ได้ฮอด ปลาทอดอย่างดีพู้นเนาะเพิ่นพากันไปตึกแหเนาะ ผู้ครัวก็มี ไปแล้วข้อยเห็นแล้วข้อยเห็นพ่อครัวอีกผู้หนึ่งแล้ว ไปก่อน เอ้า <laughs> ไปยืนปี้ๆอิหยังอยู่หั้น <laughs> เอ้ามีฮอดคนน้อยว่ะ
ถ่ายคลิปบ่หัวได้บ่น้องล่ะ
บ่
มีคนฝากมาบอก
บ่แล้วแต่ค่ะ บ่ได้งึด
เราว่าหามหัว
ก็ช่าง ข้อยสิมาตำบักหุ่งข้อยหิวข้าวแล้ว เออ <laughs> เอ้าเจ้ามาฮอดแต่โดนแล้วติ
บ่าย 2
ไปนอนโรงแรมผีสิงมา
ฮะ
<laughs> ข้อยไปนอนโรงแรมผีสิงมา แม่เซ็นถ้วยกับช้อนแหน่ เร็วๆ
จักบาทมาเส้นเขายังว่าเร็วๆอยู่
เออ
ถ้าเงินสดเขาสิฟ้าวอยู่เด้
โอ๊ย ดีนะข้อยรวบผมว่างหั้นข้อยปล่อยข้อยว่ามัน
จักบาท
เสก5 บาทแม่
เอาหันหน้าตรงมาดู เอาข้างๆก็คือ
เอา10 บาทเลยก็ได้เดี๋ยวหนูเอาไปใส่แนวกินนำ
เอาว่ามันนกกดปูด
โอ๊ย
เอากลายเป็นปลาไหลแล้วมันนี่หันข้างไหมหันข้างไหม
ข้อยมาสูนแท้
เอา เอา
<laughs> สิโอ๊ย เดี๋ยวอย่าเออบาปบ่แพ้บุญบ่เจ้า อย่ามาลงไล่อึดอยาก
ที่ขาน่ะมันจมบ่นะหมอนก็เอียง
เอาอันนี้กัน อันนี้สิเอาไปยำบักฮุง <laughs> ไปหานอนหมองเขา <laughs> ปีนตายยศล่องหันอีกซ้ำซะ <laughs> ก็อยากหัว หนูได้อะไรกินคะลูก นี่ เอาแม่เอาอันนี้ฟานเอาเตี่ย เออคืออยู่ดีเนาะ ต้องใส่ทาคือแลมโบบ่ <laughs> มื้อนั้นมัน ฝานมัน อันนี้พร้อมเดิ มันใส่ทาพร้อมเดิ
อะไรบ้าเรา
เอา นั่นผีหลอกออกยามเว้นอีกแล้ว มึงก็หลอนกูตลอดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เป็นบ่บาดนี่ ข่อยนี่แม่
วางเลยแต่ว่านี่แล้วก็ถูถู
ฮะ พี่
เป็นมุนเอเล่
โอ๊ย <laughs> ถ้วยกับปิว โอ๊ยจะมาเหนียวได้หรอก มันจะได้กินบ่มื้อนี้ว่าจ่อให้ถามเนี่ย
โอ้ยเนาะอยู่ซื่อๆเนี่ย
มีแม่เมียทางคนหน่อยมั้ยจ้ะ
โอ๊ยโอ๊ยไปอีกแล้ว <laughs> ข้อยว่าดีอยู่เด้ <laughs> บ่ติดจักเพียงจะเสียข่อยนี่ <laughs> เออ
ก็สิแบบนี้ก็สิแม่นตัว
เออ เจ้าก็ฟังเบิ่งแหน่เป็นหยัง เดี๋ยวเด้อแม่ข่อยตำบักหุ่งก่อน ข่อยกำลังตำบักหุ่ง ฮะ โอ้วาย ตำแบบใดบ่คือมื้อวานว่ะ มันคนละคนตาม สมานหงสา <coughs> ยายข่อยสิได้อัน หั่นบักหุ่งใหม่เด้ <laughs> เออ โอ้บรรยากาศแม่ ลมวอยๆ
เอาหัวแต่ในกี้
ก็บ่อั่นค่อยๆหนาวเดะเนาะ มันก็หนาววืบมาแรงเทื่อเดียวเว้ย
เฮ็ดหยัง
ลวกผักกับลวกมาม่า
ไปหัวข้างหน้าแม่นบ่
เอาหมด
โอ้ย โคตรมันเอามาเฮ็ดให้แม่บ่หลาน
โอ้แต่หมูมักไก่เพิ่นติ
หลานมาก
เอ้า
นับไป
<laughs> ว้ายไปอุ้มบักฮุ่ง มันสิบ่คันบ่ลูก เอาไว้เอาไว้เร็วเอาไว้เอาไว้ <laughs> ผู้แม่ก็บ่ได้ตำดีบัดนี้ เออ
ลูกเพิ่นก็บ่ค่อยเร็วปานใด
บ่เบิ่งพู้นผู้พ่อเพิ่นออกกำลังกายเต้นแฮงเต้นกาอยู่พู้น <laughs> ตาคือบ่ไปออกกำลังกายนะอีพ่อ พู้นแหม เต้นดองๆอุ๊ยอีแซมอีแซม
อยู่นำกัน ก็ดี
แม่นแฮงบ่ลึงเนาะโดนแล้วแหม คือบ่ลึงฮะ แต่ว่าแฮงแนมเฮาอยู่เนาะ เพราะว่าย้านก็บ่หลบแหม
บ่
ให้มันอยากหยอกอยู่แต่ว่าแฮงบ่แฮงอาย
แม่นอั่นอยากนำก้นแม่ซื่อๆนี่ล่ะ ป๊าด หอมข้าว หอมข้าวไหม อื้อจักหน่อยจั่งสิจกดอก มันสิเย็นก่อน ไปตำบักหุ่งบัดทีนะ
หยอกมาก
มา <laughs> โอ้กระปุกเกียร์ เมียไอ้หมอดเลาบ่เอารถมานำ อู้ ตายบ่เรื่อง
เอาเรื่องเจ้าของบ่แม่
แม่น <laughs> เอาเรื่องตัวเอง <laughs> เผ็ดหลาย
อิหยังเกาะ
พอเราเอาไปลวกเฮ็ดแล้วสิมันแซ่บ
โอ๊ย ขอกระเทียมแหน่ <coughs>
บ่มีจ้ะ ใส่ผักหมดแล้วแม่แม่ อยากกินตำบักหุ่งใส่ใบกระเทียมแหม
เออ แม่นอยู่ บ่แม่นใบแล้วเบิดต้นเลย
แม่นหัวมันเนาะฝานใส่บาดนี้
แม่นแซ่บเดะ
แซ่บ
แต่กินกับก็แซ่บ โอ๊ย สิมาขิวหยังแม่เอ๊ย มาจากสมุนไพรบ่
สมผักแป้นแม่แม่เหม็นเหม็นแต่ว่าบ่เคยใส่
อื้อ หยัง ไป จับกล้องให้แหน่
อิหยัง
แล้วมันน่ะ ยามตำมันสิป่งดอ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 ง
ใส่คนนี่ใส่ดีดีดอก
<laughs> โอ้ยก็ให้ใส่เนี่ยต่ออายเอ้ย พอ
เอาใส่ลงไป
ยังนี่ น้ำตาลน้ำตาล
จะมาสอนอีพอในเด้อฉันสิทายเลี้ยว
เออ
เขาเรียกมือเสาเลยดิ
หาเรื่องมือเก่า บ้านน่ะเบา จะถามว่าเบา
เป็นหยังล่ะ
<laughs>
เป็นหยังบอกสู่ฟังน้ำเดี๋ยวนี้
แสงดีให้
โลกต้องรู้ดิ
ส้มตำอันนี้ครัวสาวน้อย
เอาคือบ่ทันได้กินอีหยังคือไอ
ทำท่าไอ้ซื่อนี่แหละ
เออ
ให้เชเขาถามว่าบ่สบายติเขาเลยบ่ถาม
<laughs> โอ้ยข่อยบ่ได้อันเลี่ยมหลายปานนั้นดอก
นี่ข่อยหาซื้อยากยาก
อิหยัง
อันทัพพี่แบบนี้แหม ไปหาซื้ออยู่ไสก็บ่มี
เจ้าจะเอาไปหยังมันอ่อนข้ออ่อนน่ะ
นั่นแหละนี่เบี้ยวๆจังซี่ล่ะข้อยไปหาซื้อไปถามหาบ่มีขาย
เจ้าจะเอาไปหยัง
มีแต่ มีแต่อันดีๆ
แต่ที่เขาสิซื้ออันที่ว่าข้อมันแข็งๆ
เนี่ยพี่น้องตอนนี้ตะเว็นก็กำลังสิตกดินแล้วเอาโทรศัพท์ผู้ใดก่อนเดี๋ยวนี้
เออให้ใส่ได้ใส่ได้เบิดละข่อย
ครัวเพิ่นเฮ็ดหยังกินพาพี่น้องเบิ่ง ซั่นตั่ว นั่นเพิ่นต้มน้ำซื่อๆนั่น
แกงกิน
เนี่ยโอ้ยคักปานหยัง ข้อยมาตักข้อยก็สิตักแต่ตอนบักอึแหล้วข้อย
นั่นเห็นบ่
มักแหม
เจ้าก็กินขึ้นหนูนี่
เนื้อนี่เคี่ยทิ่มโลด
แม่ขอบคุณหาใส่น้ำตาลเลย น้ำปลาแดกหวาน
ปลาแดกอันนี้แซ่บเด้
ไม่ต้องใส่ผงชูรส
กินไม่ได้มันเผ็ด
น้ำปลาแดกมันหวานแล้ว
เอาจิ้มให้จิ้มให้
กินของกับหยังก็ตำฮุงปาดก็เจงเนี่ยว่า
ที่ขาเจ๊ เจ๊งูเดี๋ยว
เกิดได้รสอยู่นี่เนาะ โอ้ยเขาให้ทายตำบกฮุงพอเอ้ย อุ้ยข่อยสิเลี้ยวบ่มื้อนี้ข่อยสิได้คลิปหยังน้อ เริ่มหัวมากข่อยไปถ่ายเขาเจ้า สารแหอย่างดี
แซ่บไปโอ้ยน้ำลายแตก
ต้องสูงต้องเข้ม
ปาด
โอ้จะเคยก็ซื้อกับปุ่นแต่ข่อยหยิบแล้วหยิบอีกอยู่โอ้ย ข่อยก็อยากข่อยก็จังยันมันบ่มีห้องน้ำ ไม่ได้ไปกินข้าว แต่ว่าข่อยสิซื้อไปเบิดเดือนนั่นแหละ
ครบแล้วไหม
เอาครบก็ลงหั่นตัว
เออยังอีกจักหน่อยอีกเครื่องหนึง
บ่แม่นของหนูจ่ายไปแล้ว4 นาทีพุ่นน่ะ ขอบคุณเด้ออ้ายเด้อ ขอบคุณที่มา จับโทรศัพท์ให้ ขอบคุณหลาย ไปกินข้าวนำหนู
กินโลด กินนี่ล่ะ
โอ้ยเอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
แซ่บเลยล่ะ